วันนี้มาอยู่กันใน Roblox map Doors เนาะซึ่งภายในคลิปนี้ผมอยากจะเล่นกับชาวบ้านชาวช่องเขา แต่ว่าตอนค่ำๆตอนดึกๆมาตอนอย่างตอนนี้เที่ยงคืนกว่าๆคือแม่งมีคนแม่งมี Robux มาเล่นเยอะมากก็ดูจาก skin ไอ้นี่ตัวเล็กน่ารัก น่ารักตะมุตะมิ ส่วนในคนที่แบบไม่ค่อยมีแล้วก็ไม่ค่อยมีก็ไม่ค่อยเหลือแล้วนะใน map อะ ตัวอะไรเนี่ยอะ มึงตัวอะไรเนี่ย โอ้โหปลาลาบเลยลูก เอ็งเหงาเปล่าลูก อ๋อเด็กใหม่เหรอลูกโอเคไม่เสือกแล้ว โอเคน้องภายในตอนนี้ผมทำมานานมาก ก่อนที่ผมอัดคลิปเลยนะซ้ำ คือพยายามที่แบบจะ ทำนะ ทำอาชีพเป็นน็อตไฟสไตล์ได้นะเว้ย คือแบบผมทำมาสิบกว่าชาติแล้วเว้ย ประมาณนี้ ดีอยู่ ไอ้นี่ตายกี่รอบเนี่ย ที่กูใส่มามันก็จะยากหน่อยนะมันจะยากหน่อย โอเค มาประมาณนี้เนาะที่ผมเห็น มันคือรอบนี้ตอนนี้ผมได้ไปปรับ skin ให้กลับมาเป็นแบบตัวสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมแล้วนะ โอเคผมจะซื้อไฟฉายไปแล้วกัน เผื่อมีพวกมีพิษมีภัยอะไรบางอย่าง เอาละ แต่ละจีชุดอุบาทมากแต่โคตรหรูด้วยหัว เรียบร้อยครับตะกี้โดน A90 กันหมดยกเว้นผม เพราะว่าผมเคยเจอ A90 มาแล้วไปเลยลูกหาที่ซุบลูกหาที่ซุบไม่ เพื่อน แอบลง โอ้โห จงไว้อะไรให้กับคนพวกนี้นะครับผม พวกนางไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอ๋อ how the fuck เยอะจัดจัด แม่งเสียโลแม่งมี Robux กันแม่งไม่มีปัญญาซื้อ เนาะ มีนิสัยเป็นอย่างนี้เรื่อยๆนะไอ้คนที่มี Robux แต่ไม่ยอมเสีย โว้ว ตอนนี้ผมแบบ โอ้ กุญแจ ไอ้สัตว์แอมมดมา แน่นอนนะครับ ยิบสิ อันนี้มันหลอกกูหรือไม่มันดีเลย โอเค เราเชื่อมันดีเลยเราไปก่อน ไอ้ตรงนี้เหมือนก็แอบได้นะแต่ว่ามันมีเสียงด้วยผีแล้วมันแอบ อย่างเหงาเลยว่ะ ฆ่าตัวตายดีกว่า โอเคเนาะตรงนี้กล้องอาจจะกลับด้านน่าจะเป็นแนวนอนเหมือนเดิมเนาะ แต่ว่าตอนนี้เรามาดูในกลุ่มเซิร์ฟแต่ละเซิร์ฟบ้างว่าตอนนี้เป็นยังไง ตอนนี้มีบางคนที่เป็นกลุ่ม VIP เนี่ยมันมีบางคนเนี่ย หลักๆแล้วมันมี แบบ คนที่มี Robux มาเล่นบางครั้งหลายคนเลยด้วยเนาะ ส่วนบางเซิร์ฟไม่มีเลย โอ้โหแล้วแม่งหน้าเกย์ด้วยประเด็นอะ คือพี่ปลูกมาเห็นว่าเลื่อนมาเห็นคลิปนี้นางน่าจะโกรธก่อน เยอะนะ อย่างเยอะเลยลูก อย่างเยอะ โอเค พอแค่นี้ก่อน โอเค กลับเข้าเกมกันต่อ โอเค ซึ่งในเซิร์ฟนี่คนมี Robux ก็แทบไม่มีเนาะ แต่เซิร์ฟที่แล้วคือแบบ มีแบบไม่ใช่มากแหละ ไม่ใช่น้อยแหละ แล้วอยู่กับใครนะฮะ ของจริงลูก นี่ของจริง ของจริงมันต้องอย่างนี้ ดูไว้ ใบหน้า วันนี้เริ่มมีแล้ว เริ่มมีแล้ว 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 โอ้ หลักๆ รวมตัวอยู่ในนี้ครับ แล้วก็เริ่มเดินกระจายออกไป แต่หลักๆ ที่ผมมาเห็นอะ คือพวกผู้หญิงหลักๆ อะ พวกผู้ชาย เนี่ย อยู่ในนี้ เนียนมาก แต่พวกที่มี Robux หลักๆ มันจะแกล้งไงแบบคนที่แบบไม่มี Robux อะไรพวกนี้บ้างนะ โอเคนะ เดี๋ยวผมจะสันนิษฐานให้ดูด้วยนะ แขนโผล่แล้วเนี่ย มาละ มาแล้วอีกหนึ่ง แล้วก็มาแล้วอีกหนึ่ง โอเค น่าแสดงคนพวกนี้คือไว้ใจได้เนาะ